ถ้าพูดถึงความแรงของพี่บี้สุกฤษฎิ์ตอนนี้เนี่ยนะคะ เพราะว่าพี่เขากำลังฮอตสุดๆเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานแสดงหรือว่างานเพลง และล่าสุดนะคะกับ Variety Concert ค่ะ ที่พี่บี้เนี่ยพกพามาอย่างเต็มที่เลย ไม่ว่าจะเป็นความสามารถในเรื่องการร้อง เล่น เต้น หรือว่าฮักค่ะกับคอนเสิร์ตครั้งล่าสุดนะคะ Love มากมายค่ะ ว่าแต่ความพิเศษของคอนเสิร์ตครั้งนี้จะมีอะไรเด็ดๆซุกซ่อนอยู่บ้างเนี่ยเรามีมาอัปเดตให้เพื่อนๆทราบกันค่ะ
สำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยพี่ว่ามันเป็นคอนเสิร์ตที่แบบมากมายมากมายสุดๆ ไม่ว่าจะฉากแสงสีเสียงมากมายด้วยโชว์มากมายด้วยเสื้อผ้ามากมายด้วยท่าเต้น ยกตัวอย่างเช่นอย่างเพลงจังหวะหัวใจทุกคนก็จะได้เห็นบี้เต้น stomp ซึ่งมันก็จะไม่ค่อยบี้จะไม่เคยเต้นในรูปแบบแบบนี้ ที่บอกว่ามากมายด้วยท่าเต้นเนี่ยก็คือนอกจาก B Dance Troupe จะเข้ามาดูแลเหมือนอัลบั้มที่แล้วแล้วเนี่ยเราได้ครูสอนเต้นจากเมืองนอกซึ่งแบบยากมากสำหรับบี้แต่ว่าเขาแบบพยายามเต็มที่เพื่อแฟนเพลงของเขาอะค่ะก็ตอนนี้ก็สมบูรณ์แบบแล้วแล้วก็พร้อมโชว์ คอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยพี่ว่าถ้าใครพลาดเนี่ยน่าเสียดาย
และนอกจากแฟนคลับที่เตรียมความพร้อมกันมาอย่างเต็มร้อยนะคะ มีแขกรับเชิญพิเศษอีก สาม คนค่ะที่เตรียมความพร้อมมาเต็มร้อยเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นสิงโต สิงหราชจันทร์ภักดี รุ่นน้องจากเวทีเดียวกันค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังมีนางเอกสุดฮอตแอฟทักษอรพักสุขเจริญ และนาวินต้าที่จะมาโชว์พิเศษในรูปแบบของละครเวทีร่วมกันค่ะ
อยากบอกเอาไว้ ให้เธอรับรู้ว่าใจ รักเธอ เหลือเกิน ไม่อยากไปไหน